สถานที่คูโบต้าของเราตั้งอยู่นี่เนาะครับอันถนนที่เราเห็นนี่มาจากหนองเบก กสิพานเขาอำเภอบ้านดุง ห่างจากอำเภอบ้านดุงประมาณ สี่กิโลเมตรครับ เข้าไปทางนี่แหละครับเข้าไปทางอำเภอบ้านดุง ก็มีทางแยกไปสุมเสา ถ้าเฮาตรงมากก็สิไป ทางหนองเม็ก นี่แหละครับศูนย์คูโบต้าตั้งอยู่นี่ครับ เราง่ายๆมือนี่ มือหวยออกเนาะ ที่จริงเพิ่นก็ปรากฏให้เห็นอยู่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดเห็นชัดเจนกว่านี้หลายครับ บ้านนี้ก็จัก สงสัยอีกบ่โดนก็สิ รอยพญานาค ยันบ่ถึงหามือถ้าแม่นเพิ่นให้บุญวาสนาอีหลีก็สิอยู่ได้โดนหลายเติบครับ อาจสิมีคนผ่านไปผ่านมามาเบิ่ง ก็มาถามเพิ่นเบิ่งว่าเป็นจังไดมาจังได ครับ ส่งมาจังไดเนาะบัดนี้ <laughs> เอาตั้งแต่มื้ออั่น เพิ่นมาปรากฏนี่เฮาฝันดีจังไดบ่ มีผู้ใดฝันดีจังไดบ่ <laughs>
บ่รู้เด้อ เพราะว่าทุกมื้อนี้เพิ่นฟันแบบใดบ่รู้
อืม บ่เพิ่นมา
ทางนี้มีแต่ฝัน
ปรากฏให้ท้อเห็นน่ะนะท้อมีฝันดี บ่ อืม
เพิ่นก็อยู่หั่นล่ะ
ฮู้อยู่ฮู้อยู่ <laughs> บ่ปัญหาท้อฝันอันนั้นอันนี้
คนถือก
เงาห้อยปรากฏของเพิ่นก็ยังอยู่คือเก่าเนาะ
คนถือกเบิดบริษัทเลยพ่อ
โอ้ย
ว่ามันเครื่องบัดดุงวะเนี่ยถือกอ่ะ
เออเอาเอาเอา <laughs> มันบ่แม่นแต่บริษัทเฮาแล้วผู้ใดมาเบิ่งขึ้นอยู่กับ
เออผู้ใดมาเบิ่งเนี่ยถือกันเบิดเลยพ่อ
เออบาดมันขึ้นอยู่กับความเชื่อถือลางคนบ่เชื่อถือก็เลยอั่น
ครับผม ก็เลยบ่ได้บุญได้โชคได้ลาภกับเพิ่นนะพ่อเนาะ
ผ่านไป โว้ยว่าง่ายๆว่าอั่นห้อยปรากฏจังซี่นี่
หายากนะพ่อเนาะ
ห้อยว่าง่ายๆว่าลางเที่ยห้าปีหรือสิบปี
แม่นพ่อแม่น
แต่กี้เฮาเคยไปเห็นอยู่ อยู่อั่นวัดสนดเลย
อ่า
อยู่รอบข้าง
นี่พ่อนี่เลขเจ็ดมาอยู่นี่นี่นี่กระถางนี่ก็มีงูมาลอกคราบตอนเช้าเช้าตอน
บ่ บ่บ่บ่เอามีพิเศษอีก
ตอนจักสิบโมงเช้าเพราะตอนเช้าลูกน้อง
โอ้มีพิเศษออกมาให้อีกติ
แม่น นี่
เอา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 ตายตาย
เลขเจ็ด เลยเนี่ยพ่อนี่เลขเจ็ดคักๆเลยนี่
โอ้โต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 
มาตอนเช้านี่
อ๋อบ่มีผู้ใดมาเห็นเนาะเบิ่งดู เอา <laughs> ปาด
ผมเลยบอกลูกน้องมาเบิ่งตั้งแต่เช้า แต่ว่าบ่ได้บ่ได้คิดอหย่างอะนะ
บ่ แต่มันสิโชคหมานฮอด
<laughs> เจ็ดสองศูนย์
ขนาดตอนนี้
ตรงกันเป๊ะผู้ใดซื้อนี่โอ้ยรวยเลย
ดวงไผดวงมัน
ดวงไผดวงมันนะพ่อเนาะ
เด้อเด้อ
แต่เขาว่าไอ้พญานาคเขาก็ตีเป็นเลขเจ็ดอยู่แล้วนะผู้ตีเป็นนี่โอ้ยเขาได้กันละเจ็ดสองศูนย์
โดยไงขนาดเพิ่นมาให้โชคก็ขึ้นอยู่กับโชควาสนาของไผของมัน
ดูสดกับวาสนานะพ่อเนาะ
เอออันนี้ว่าง่ายๆว่า เจ้าของเพิ่นกับบุญหลายเติบอยู่ดอกเนาะ
ถือกันเบิดบริษัทเลยพ่อ
มีคาบงูมาอยู่เป็นเลขเจ็ด อืมถ้าคนมีบุญวาสนาหลายดีก็สิไปตีไปใส่ เลขรถคันนั้นอีก ก็สิถือฮอดสามตัวพุ่นล่ะว่าซั่นเด้ ก็เป็นน้ำบุญวาสนาบารมีเนาะ ของผู้ใดเฮ็ดบุญกับเพิ่นไว้ เจ้าของเพิ่นก็ได้หลายอยู่ครับงานนี้
ไม่ได้
ให้ใส่ชุดดำเด้อถ้าเป็นไปได้ห้ามใส่เสื้อสีดำมาค้าขายอยู่ตรง
แม่จะว่า
ไม่ค่อยได้ใส่
นี้
อัน
ดอกเนี่ย
สี
เพราะว่าย่างขึ้นหันเพิ่นบ่มัก
สีกลมกับยาใส่มากเด้อขั้นใส่กับใส่ให้ใส่ไล่
เขาไม่ชอบ แบบนี้ก็จะใส่ ถ้าเป็นไปให้ใส่เสื้อสีสันคนมักสีแบบแจ๊ดๆไหม
เพิ่นมักสีชุดชาติ
เออสีสุชาติ
ไปงานศพก็อย่าใส่สีดำใส่เกงสีดำแต่ใส่เสื้อขาว
ถือกันเบิดบ่อยู่
เมื่อคืนนี้เสื้อ